สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่าน ครับ วันนี้ผมก็ มา ที่ฝายน้ำล้นนะครับ ก็มาเห็น น้ำไหลแบบนี้นะครับ นี่ครับ น้ำไหล มีปลาโดดอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมเอาแหมาด้วยครับ เดี๋ยวเรามาหว่านแหกันนะครับ ก็นี่เลยครับ เพราะฝนมานะครับ บางทีถ้าฝนตก ผมก็จะไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ถ้าไว้ฝนหยุดก็จะถ่ายนะครับ นี่เลยครับน้ำ ของฝายน้ำล้นนะครับ เมื่อคืนฝนตก แรงมากครับ น้ำเปลี่ยนสีเลยครับ ก็ เดี๋ยวเรา ไปหว่านแหกันเลยครับ นี่ครับ แหผมนะครับ แหผมครับอยู่ในกระแปงนี่ครับเดี๋ยวเรามาหว่านแหกันครับแหวันนี้แหเป็นแหเผานะครับโป้จุ่ม แหตาโป้นี่ครับ น้ำจะไหลแบบนี้นะครับ พอดีมีที่ ให้แหหว่านตรงนั้นนี่ครับปลาโดดครับ นี่ครับ คือปลาโดดนะครับ นี่ครับปลาโดดครับ เดี๋ยวผมจะหว่านแหนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ลื่นครับ <laughs> โอ้ย ลื่น โอ้ เมื่อกี้ลื่นเลยครับ โอ้ย ตกน้ำเลยครับ นี่ครับ หว่านทีแรก ได้อยู่ครับ 4 ตัวครับ นี่เลยครับ สุดยอดครับ โอ้ย ตกน้ำ เจ็บเข่าเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ พอดีฝนตกนะครับ ฝนตกอย่างแรงเลยครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ถือว่าไม่หมานเลยนะครับ เจ็บขาด้วยครับ ก็เลยกลับบ้านเลยครับ ฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ถ่ายวิดีโอไม่ได้เลยนะครับ ช่วงที่หว่านแหนะครับ ฝนตกแรงมากครับ ก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ